สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้วันที่ 30 กันยายน 2564 นะครับผมเดี๋ยววันพรุ่งนี้แล้วนะครับผมที่เงินในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 อีก 1,500 บาท ก็จะถูกโอนเข้ามาที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมส่วนท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 นะครับตอนนี้ก็ยังสามารถที่จะสมัครเข้าร่วมได้อยู่นะครับผมถ้าหากสมัครตอนนี้นะครับท่านจะได้รับเงินนะครับในวันที่ 1 ตุลาคมนะครับจำนวนเงิน 3,000 บาทนะครับส่วนคนที่เคยสมัครแล้วนะครับผมในวันที่ 1 ตุลาคมนะครับท่านก็จะได้รับเงินนะครับจำนวน 1,500 บาทในเวลา 6 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับผมก่อนที่เราจะไปรับตังในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 อีก 1,500 บาทสำหรับคนที่เคยได้รับสิทธิ์แล้วนะครับผมตอนนี้นะครับที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับก็ได้ปล่อยอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดออกมานะครับผมเป็นเวอร์ชัน 11.15.0 นะครับผมมีอะไรใหม่บ้างนะครับผมรองรับบริการ food delivery สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 และโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับแล้วก็มีการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมาลองอัปเดตให้ดูนะครับผมและหลังจากที่อัปเดตไปแล้วนั้นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมไปดูกันเลยนะครับผมสำหรับวิธีการอัปเดตนะครับเดี๋ยวจะออกไปก่อนนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่ใช้ระบบ iOS นะครับผมก็ไปที่ App Store นะครับสำหรับท่านใดที่ใช้ระบบ Android นะครับผมก็ไปที่ Google Play นะครับผม หลังจากนั้นนะครับให้กดเข้าไปที่ App Store หรือ Play Store ของท่านนะครับกดเข้าไปนะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มค้นหาตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าเป๋าตังลงไปนะครับผมนี่ เป๋าตังนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็กดไปที่เป๋าตังตรงนี้นะครับผมของจริงจะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับผมของกรุงไทยแบงค์นะครับเสร็จแล้วนะครับก็กดปุ่มอัปเดตตรงนี้นะครับผมปึ๊บเข้าไปนะครับผม หลังจากนั้นนะครับระบบเขาก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับแล้วก็จะทำการอัปเดตตัวเองโดยอัตโนมัตินะครับผมให้รอสักครู่นะครับตรงนี้จะใช้เวลาไม่นานนะครับ หลังจากที่ระบบได้ทำการอัปเดตตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้กดปุ่มเปิดขึ้นมาเลยนะครับ ปึ๊บ โอเคครับตอนนี้เป็นเวอร์ชัน 11.15.0 แล้วนะครับผมก็ใส่รหัสลงไปนะครับ โอเคเมื่อใส่รหัสเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมมาดูกันที่หน้าหลักของแอปเป๋าตังก่อนเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นชุดตรวจโควิดฟรีนะครับตรงนี้ก็มีตั้งแต่เวอร์ชันที่แล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ขอรับชุดตรวจโควิดฟรีนะครับผมก็ไปขอรับที่ปุ่มนี้ได้นะครับกดไปแล้วก็ทำแบบประเมินนะครับแล้วก็ขอรับได้ตามร้านขายยาแล้วก็โรงพยาบาลใกล้บ้านของท่านนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านล่างนะครับโอ้เดี๋ยวนี้มีบริการแนะนำด้านล่างเข้ามาด้วยนะครับผม น่าจะเป็นพวกโฆษณาทั่วไปนะครับที่มีเพิ่มเข้ามา ส่วนตรงนี้นะครับแท็บเมนูหลักตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับ G Wallet คงเดิม ปึ๊บ อันนี้เป๋าตังสุขภาพ อันนี้ก็เป็น Wallet สบมนะครับ แล้วก็มี Go Wallet นะครับผม โอ้เป็นเมนูใหม่นะครับ เป็น ซื้อขายทองออนไลน์นะครับ โอเค แล้วก็มีซื้อขายหุ้นกู้ด้วยนะครับผม หมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็โอเคเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวไปที่ G Wallet ของเรานะครับปื๊บเข้าไปนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีแท็บเมนู คนละครึ่งนะครับ ยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับผม ส่วนแท็บเมนูโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวคงต้องรออัปเดตแอปพลิเคชันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมถึงจะมีแท็บเมนูขึ้นมาอีกอันนึงนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปที่แท็บเมนูโครงการคนละครึ่งครับปึ๊บ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผม โอเค ยังเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้สิทธิ์คนละครึ่งคงเหลือของมือถือเครื่องนี้นะครับ เหลืออยู่ที่4บาท50 สตางค์นะครับผม และในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือวันที่ 1 ตุลาคม เวลา 6 โมงเช้านะครับ จะมีเงินนะครับโอนเข้ามาตรงนี้นะครับ 1,500 บาทนะครับ ก็จะมารวมกับของเก่าด้วยนะครับ4บาท50 สตางค์นะครับ ก็จะบวกเข้าไปอีกนะครับผมสำหรับคนที่สิทธิ์คงเก่าเหลือในรอบที่1นะครับผม ในรอบที่ 2 นี้นะครับ เงินก็จะมาบวกกันนะครับผมเงินจะไม่หายไปนะ สามารถเอามารวมกันแล้วก็ใช้ต่อเนื่องได้ จนสิ้นโครงการในวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ได้เลยนะครับผมโดยทั่วไปก็ ยังคงเดิมนะครับผมสำหรับท่านใดที่เพิ่งสมัครนะครับ และได้รับสิทธิ์นะครับผมตรงนี้จะขึ้นเป็น 3,000 บาทเลยนะครับผมท่านจะได้สิทธิ์รวดเดียวเลยนะครับ 3,000 บาทนะครับผมแต่ใช้ได้นะครับสูงสุดวันละ 150 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับท่านใหม่นะครับที่ยังไม่เคยใช้โครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 นะครับท่านจะต้องมาเติมเงินใน G Wallet ตรงนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวิธีการเติมนะครับ และก็ยอดการเติมเนี่ยสามารถจะเติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตามที่ท่านต้องการจะใช้ในแต่ละวันนะครับผมจะเติมหลักร้อยหลักพันก็ได้นะครับ อยู่ที่ท่านสะดวกนะครับผมในแต่ละวันว่าท่านจะใช้เท่าไหร่นะครับผมโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมในวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ เวลา 6 โมงเช้านะครับผมจะมีเงินโอนเข้ามานะครับ 1,500 บาทสำหรับคนที่เคยได้รับไปแล้วนะครับผมส่วนคนใหม่นะครับก็จะได้รับรวดเดียวเลยนะครับ 3,000 บาทนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าท่านใดมีคำถามมีข้อสงสัยนะครับพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ